สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข แล้วก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็น หรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube Account ซินแสหมิงที่น่ารักทุกท่านอีกเช่นเคย และในครั้งนี้ผมมาพบกับท่านในช่วงวาระพิเศษ วาระที่ดาวอังคารนะครับ หรือมาจะขยับย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภ ในช่วง สิบสาม สิบสี่ เมษายนสงกรานต์พอดีเป๊ะเลย นะครับ ในครั้งนี้จะมา ลงดีเทลยิบยิบรายละเอียดยิบยิบให้กับชาวลัคนาราศีกันในช่วงที่ดาวอังคารมันมีการขยับตรงนี้ ดาวสำคัญสำคัญนะครับที่จะยังโคจรอยู่ก็อย่างดาวพฤหัสอยู่ใน ราศีกันทับราศีคุณอยู่ ดาวเสาร์ไปอยู่ในธนู ดาวศุกร์ไปอยู่ใน ราศีมิถุนเอ้ยไม่ใช่อยู่ในราศีมีนนะครับ แล้วก็ ดาวราหูอยู่ในราศีสิงห์ สำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการสนับสนุนนะครับไอ้ช่วงที่ดาวขยับตรงเนี้ย จากผู้หลักผู้ใหญ่มาผลักดันคุณมาดันก้นคุณ ให้คุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จ หรือจะมีงานอะไรบางอย่างที่เอ่อเขากำลังจะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณได้ทำ ซึ่งมันก็นำมาซึ่ง ภาระของคุณนั่นแหละครับแต่ก็รู้แล้วแต่เป็นช่วงที่จะสำเร็จ นะครับเป็นช่วงที่งานมันจะสำเร็จ แล้วก็ชาวลัคนาราศีกันคุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางเพราะงานด้วย นะครับ ในช่วงที่ดาวมันขยับย้ายตรงนี้ในช่วงสงกรานต์มีโอกาสที่จะต้องเดินทาง สิ่งที่ผมจะติงกับชาวลัคนาราศีกันไว้นั้น หนึ่ง เอ่อให้คุณระวังนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์ตัวบุคคล อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา เอ่ออย่าไป ปริปากพูดอะไรเด็ดขาดแม้จะมีคนมาขอความเห็น เพราะว่ามันจะนำไปสู่ความยุ่งยากหรือเรื่องจุกจิกเข้ามาได้เช่นมันไปพูดกันต่อๆเป็นปากที่สองที่สามที่สี่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันออกมาจากปากคุณ นี่แหละครับทำให้คุณเสียรังวัดหรือว่าทำให้คุณลำบากใจยุ่งยากใจได้นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกไปก็คือเรื่องของข้อกฎหมาย ในส่วนของงานมันดีจริงอะแต่ว่าเรื่องของข้อกฎหมาย เรื่องการตามทวงเงิน เรื่องข้อกฎหมาย เรื่องการตามทวงเงิน หรือว่าเรื่องของสัญญงสัญญาพวกเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่จุกจิกมากๆเลยในช่วงที่ดาวมันขยับตรงเนี้ยสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ก็ให้ระวังกันสักนิดนะครับเอ่อขอให้ดูให้รอบคอบ ถ้าเกิดคุณเอาพูดง่ายๆคือใครมาสร้างภาระในเรื่องของการเงินมาหยิบยืมคุณไปก่อนหน้านี้ คุณก็หวังว่ามันจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันทำไมมันจุกจิกจังเลย แล้วก็ ไอ้คนที่พูดไว้เนี่ยมันก็พูดไม่ค่อยเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใครที่จะมาเอ่อขอให้คุณช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นในช่วยเหลือเรื่องของตัวเงินหรือการวิ่งเต้นหรือตำแหน่งอะไรอะไรก็แล้วแต่โดยที่เขามองแล้วคุณมีศักยภาพที่จะช่วยเหลือเขาได้เนี่ย ขอให้คุณรู้ไว้ว่าการช่วยเหลืออันนี้จะนำมาสู่ปัญหาภายหลัง ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยง อย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง คุณน่าจะมีคำพูดที่ดีๆ เพื่อหลีกเลี่ยงตัวเองจากปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักผมบอกตรงนี้ มันแบ่งออกเป็น สองสาม หมวดด้วยกัน หมวดที่หนึ่งคือว่ามันจะมีชาวลัคนาราศีกันบางคน ไม่ใช่บางคนหลายคนน่ะ ที่เลิกกับแฟนมาก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปประมาณช่วง สองสาม เดือนนะ ช่วงต้นต้นปีนะ คุณมีความรู้สึกอีหลักอีเหลือ มันมีความรู้สึกหม่นๆในใจ ใจหนึ่งก็คิดถึงเขา แต่อีกใจหนึ่งก็แม่งแค้นใจ มีเรื่องแค้นใจ มีเรื่องที่ทำให้กูเจ็บใจอยู่ ทำให้คุณรู้สึกอีหลักอีเหลือไม่แน่ใจกับหัวใจตัวเอง แล้วฟังเสียงหัวใจตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี ใจหนึ่งก็อยากจะคืนดี อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกอื่นๆแค้นๆอยู่ในใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาในจิตใจของคุณนะครับ เอ่อ อีก อีกแบบหนึ่งก็คือว่าคนโสด คนโสดในลัคนาราศีกัน ผมจะบอกว่าความรักมันก็ไปได้นะ แต่มันไปได้ในลักษณะที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะทำตัวไม่ค่อยเปิดเผยนัก หรือเราเดาใจไม่ค่อยถูกว่าเขาคิดอย่างไร ทำให้คุณเองมีความรู้สึกเหมือนกับว่า พอมาคบคนนี้แล้วกูต้องเล่นเกมอ่านใจไปด้วย คือเดาไม่ถูกเหมือนกับมันมีอะไรลับๆล่อๆสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วความรักไปได้นะ ไม่ต้องกังวลอะไร อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมจะติงไว้ให้ระวังก็คือเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันนะครับ อันนี้เป็นดีเทลรายละเอียดนะ ผมให้คุณระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้หลอดลม แล้วก็เอ่อ ใครที่สุขภาพมันจุกจิกมาก่อนหน้านี้ ช่วงเมษาตรงนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่พยายามรักษาสุขภาพดูแลร่างกายให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป